Dialoguer en français. Parler de ses goûts. พูดเกี่ยวกับรสนิยมความชอบ Façon de parler. ลักษณะการนำไปใช้พูด Vous aimez les animaux? คุณชอบสัตว์ต่างๆไหม Oui, j'aime bien les animaux. ใช่ฉันชอบสัตว์ต่างๆ Non, je n'aime pas les animaux. ไม่ฉันไม่ชอบสัตว์ วีแชมโบ o คู่เลยล่ปะใช่ฉันชอบกะต่ายมากวีชาดอ e เลเชียงฉันชอบสุนัขมาก non je d งเ e เดเตสเลซานิโมไม่ฉันเกลียดสัตว์เฉออเฮเดอับจิลฉันเกลียดขยะกลัวสัตว์เลื้อยคานมากซาวูซานเต้เคสเดอแฟก r ์ยูสปอคุณสนใจการเล่นกีฬาไหม วีสมาร์เตเฮสบุคใช่ฉันสนใจมากแชมจูเอลเทนนิสฉันชอบเล่นเทนนิสวีเชอร์ซิปัสเชเนเดอร์สปอร์ใช่ฉันหลงไหลในการเล่นกีฬาหนงซานิมาเตเฮสปาไม่ฉันไม่สนใจ